สวัสดีครับผมนัทพงศ์บันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เรามาอีกหนึ่งแปลงสําหรับแปลงข้าวโพดนะครับอันนี้ข้าวโพดหวานหรืออาหารสัตว์ข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานรอบที่แล้วก็ข้าวโพดหวานใช่ไหมข้าวโพดหวานงั้นที่นี่ทำจากข้าวโพดหวานอ่านะครับเดี๋ยวมาพบกับเกษตรกรครับแต่ตอนนี้มาดูพื้นที่ก่อนอันนี้เขตอําเภอดอนพุทธดอนพุทธตำบลบ้านหลวงตําบลบ้านอําเภอตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุทธจังหวัดสระบุรีอ๋อโอเคจังหวัดสระบุรีร้อยต่ออ่างทองอยุธยาเนาะนะครับแฟนบรรแท้ใช้มากี่ปีแล้ว สองปีอ่าสองปีแล้วอ่าแนะนําตัวนิดนึงอันนี้ป้าแจ้วก็ป้าแจ้วจ้ะวงเดือนไทายนจ้ะอ่าป้าแจ้วสมาชิกเหมือนกันสวัสดีค่ะจันทิพย์จุดสมบูรณ์ค่ะอ่าสมาชิกโฟร์ทีอ่าสองปีแล้วใช้มารอบที่แล้วแปลงนี้สองไร่ใช่ไหมไม่ถึงสองไร่ดีไม่ถึงสองไร่ดีได้ผลผลิตไปเท่าไหร่หกตันกว่าเท่าไหร่นะหกตันห้าประมาณหกตันห้าใช่โอ้โหตกไร่ละสามตันนะฮะตามสเปคของ ของก็เรียกว่า,าสเปคของผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวขอถามนิดนึงเริ่มต้นใช้โฟอะไรยังไงเนี่ยเดูดูด,ดูอันนี้ของจริงนะใช้ของจริงเลยอันนี้เอาโฟทีก่อนใช้โฟทีค้าวเม็ดคลุกเมล็ดนั่นแหละคลุกเมล็ดยอดปลูกยอดปลูก,อ,ลกอ่าแล้วก็ฉีดได้โฟทีพอขึ้นแล้วก็ฉีดได้โฟทีอ่าขึ้นได้กี่วันฉีดโฟที ประมาณสิบวันหรือเจวันอะไรเงี้ยอาอะแล้วก็คือพูดง่ายเราก็ฉีดเรื่อยๆส่วนตัวนี้เราก็ฉีดป้องกันนอนป้องกันนอนอ่าแล้วเราเอาสีดํามาทําไมสีดาก็กันใบลายกันใบลายอ๋อกันใบลายข้าพโพดด้วยใช่แบบกันเชื้อราด้วยใช่อายุแบบเราก็ดูข้าวโพดเราโตไหนบางทีถ้ามันนั่นมากก็เดือนหนึ่งค่อยฉีดก็ได้อ่าประมาณเดือนหนึ่งเราก็ฉีดตัวอ่าตัวสีดํากันใบลายอ่าเพราะมันเกี่ยวกับเชื้อราใ อันนี้เราฉีดบ่อยไหมไอตัวน้าเงินเนี่ยไม่บ่อยเราก็ดูถ้าไม่มีหนอนก็ไม่ต้องฉีดอ่าอ่าถ้ามีหนอนเราก็ค่อยฉีดถ้าเห็นดูช้ากาลงคนอื่นเราก็ฉีดกันโอก็เราก็ดูความเหมาะสมใช่ไหมอ่าไม่ใช่ใช้ตะพืชตะคืนเนาะแต่ที่แ้าลดปุ๋ยลดปุ๋ยลดปุ๋ยลดต้นทุนลดต้นทุนลดปุ๋ยลดต้นทุนใช่นะครับสองไร่กว่าเนี่ยปกติที่ผมเห็นนะเขาจะได้อยู่ประมาณไร่ละตันกว่าเอง ใช่ไหมใช่ไหมผลผลิตประมาณ3ตันเต็มที่ไม่เกินสตันละสองเจ้าพี่น้องนี่ลูกเอ้แม่ค้าจองแม่ค้าจองจริงจองมันจะปลูกสองสองที่นี่แบบแม่ค้าจองแม่ค้าบอกให้คนอื่นไม่ได้เลยต้องจองไว้เลยโอ้เข้าเห็นเขาพดเรานี่เขาจองเลยแล้วว่าจองแต่ออกเลยคจองไว้เลยอ่านะครับอ่าแล้เสียได้มาไม่ทันตอนเก็บฝักเนาะนะครับไม่เป็นไรผมเห็นต้นเนี่ยผมก็ชื่นใจและ